สวัสดีค่ะ วันนี้เหมียวมาพร้อมกับรีวิวเปิดประสบการณ์กับ AirFrance หรือว่าสายการบินฝรั่งเศสนะคะเหมียวเดินทางด้วยเที่ยวบินนะคะ AF199 ค่ะ จากกรุงเทพมหานครมาที่ปารีสนะคะณตอนนี้ค่ะมีความประทับใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ นั่นก็คือความฝันของเหมียวที่เวลาดูภาพยนตร์ต่างชาตินะคะของฮอลลีวูดจะมีหลากหลายภาพยนตร์ที่แอคชั่นแล้วก็ชอบมาถ่ายทำที่เทือกเขาแอลป์นะคะ ส่วนวันนี้ค่ะ ขณะนี้เป็นเวลา 18 นาฬิกานะคะ ก็ตื่นขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดหน้าต่างขึ้นมา ว้าว แล้วก็ดูแผนที่ค่ะ อ้าว ฉันมาอยู่เหนือสุดของเทือกเขาแอลป์โอ้โห ดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่านี่คือหนึ่งความฝันของเหมียวเลยที่สักวันหนึ่งนะคะ อยากจะมาเดิน hiking นะคะที่เทือกเขาแอลป์นะคะ หรือว่า Mont Blanc นะคะ ค่ะวิวด้านบนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าจะเป็นภาษาอิตาเลียนเขาจะเรียกว่ามอนเตเบงโกนะคะมอนเตเบงโกแต่ว่าถ้าเป็นภาษาฝรั่งเศสเขาก็จะเรียกว่า Mont Blanc นะคะ หรือว่าสากลเราเรียกว่าเทือกเขาแอลป์นะคะ ส่วนด้านบนวิวสวยๆนี้นะคะ ปกคลุมไปด้วยหิมะนะคะ เป็นพรมแดนระหว่างอิตาลีกับฝรั่งเศสนะคะ โดยรวมแล้วก็เทือกเขาแอลป์นะคะ มีความสูงเกือบ5 กิโลเมตรเลยนะคะ ถือว่าใหญ่มากๆค่ะ แล้วก็เทือกเขาแอลป์นะคะ เป็นเทือกเขาที่ใหญ่ที่สุดของทวีปยุโรปนะคะ ใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะว่าครอบคลุมได้กี่ประเทศนะคะ เทือกเขาแอลป์นะคะ ครอบคลุมได้ประเทศออสเตรีย อิตาลี ฝรั่งเศส สโลวีเนีย สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ลิกเกนสไตน์นะคะ แล้วก็ประเทศเยอรมนีค่ะ ให้ลองนึกดูนะคะว่าเทือกเขาแอลป์นี้จะใหญ่ขนาดไหนนะคะ ขนาดความสูงก็เกือบจะ 5 กิโลเมตรแล้วนะคะ ถือว่าการเดินทางกับสายการบิน AirFrance ครั้งนี้นะคะ ไม่ใช่แค่การบริการของ Air Hostess ที่เหมียวประทับใจหรือว่าอาหารนะคะ แต่ว่าประสบการณ์ที่ประทับใจก็คือสามารถพาตัวเองมาเปิดโลกใหม่ๆ ลองเปลี่ยนสายการบินในการเดินทางนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆค่ะ ส่วน ประสบการณ์อย่างอื่นที่เหมียวเองอยากจะแนะนำก็คือหากทุกคนมีโอกาสที่สามารถ support ตัวเองในการเดินทางสามารถนั่งในชั้นพรีเมียมหรือว่าธุรกิจได้นะคะ จะถือว่าดีมากๆเลย ไม่ใช่แค่การบริการที่ท่านจะได้รับจากสายการบินนะคะ แต่ว่าเป็นประสบการณ์ที่ท่านจะสามารถเห็นนอกหน้าต่างนะคะ ส่วนประสบการณ์ครั้งนี้นะคะเหมียวใช้เวลาในการเก็บเงินนะคะ อดออมนะคะ เก็บเล็กผสมน้อย ใช้เวลาอยู่ประมาณ 5 ปีนะคะ แล้วก็จำนวนเงินที่ได้นี้ไว้ใช้เฉพาะซื้อตั๋วเครื่องบินกลับบ้านเท่านั้นนะคะ ซึ่งก็คุ้มค่าค่ะ ถือว่าเป็นการให้รางวัลชีวิตตัวเองกับชั้นธุรกิจนะคะ ส่วนรวมแล้วค่ะเหมียวประทับใจทุกอย่างมากๆเลยกับสายการบิน France Airlines นะคะ อยากจะแนะนำทุกท่านหากท่านใดมีโอกาสคิดหรือว่าชั่งใจว่าเอ๊ะจะเดินทางกลับเมืองไทยด้วยสายการบินอะไร ก็ขอแนะนำ AirFrance นะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับทุกท่านที่กำลังเลือกหาสายการบินกลับบ้านนะคะ สุดท้ายนี้เหมยเองก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกท่านที่แวะเข้ามาชม การแชร์ประสบการณ์วิวสวยๆจากบนเครื่องบินผ่านหน้าต่างที่เหมียวนั่งนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ ขอบคุณค่ะ